นะคะกับการรีวิวสินค้าจากร้าน Hwrally ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเป็นรีวิวตัวคีย์บอร์ดรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะจากแบรนด์ tsunami นะคะ จริงๆแล้วตัวนี้เป็นรุ่นที่ทุกคนคุ้นเคยกันอยู่แล้วคือ mk61 นะคะ เดี๋ยวเอากล่องให้ดูนิดนึง คือตัวนี้ จะเป็น mk61 รุ่นใหม่นะคะ รุ่นใหม่พิเศษกว่ารุ่นเดิมยังไงตัวนี้เป็นรุ่น PASTEL นะคะ จะมีสามสีให้เลือกด้วยกัน ก็จะมีสีชมพูนะคะ สีดำแล้วก็สีขาว ตัวนี้นะคะเขาพัฒนามาใหม่ ทั้งตัว body แล้วก็ตัว keycap ด้วยอ่าตัวนี้นะคะก็จะแบบถอดหน้ากากได้เป็นลูกเล่นเป็นดีไซน์ของเขา ซึ่งสำหรับเราเรามองว่าพอมันถอดพอมันใส่หน้ากากอ่ะมันจะดูเหมือนคีย์บอร์ดแพงแบบตัวเป็นพันเออแต่ว่าพอถอดออกใช่ปะมันก็จะเป็นแบบคีย์บอร์ด compact นะคะ compact ก็คือเหมือนแบบว่าเราสามารถถอดสายออกได้ สายตรงหัวเขาเนี่ยตรงเนี้ยมันจะเป็น ยู เอส บี Type C นะคะอ่ะเราก็สามารถถอดออกได้แล้วก็สามารถพกไปไหนมาไหนด้วยได้ ก็จะสะดวกนะ ไม่ต้องกลัวว่าแบบเออสายจะขาดในปกติเวลาสายขาดมันจะขาดตรงข้อตรงนี้เนาะ เออแต่อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเราถอดสายแล้วก็เก็บไปเลย มันก็จะแบบไม่ต้องห่วงเรื่องสายขาดในนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะ พอเราถอดหน้ากากออกใช่ปะตรงขอบขอบด้านล่างตรงเนี้ยมันก็จะแบบทำความสะอาดง่าย เห็นไหม เออ มันจะทำความสะอาดง่ายกว่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำหรับตัวนี้นะคะ ดีไซน์ที่เขาให้มาสำหรับสีขาวนะ ก็จะมีสองสีตรงปุ่ม ปุ่มนี้ ปุ่ม อี เอส ซี นะคะ แล้วก็แล้วก็ตัวปุ่ม Enter ตรงนี้นะ ที่แบบว่าจะเป็น keycap สีดำมาให้แบบนี้นะคะ แต่ว่ากรอบตรงนี้เขาจะให้กรอบสีขาวนะ อันนี้คือสำหรับตัวสีขาวล้วนนะคะ เออ แล้วก็กรอบเนี่ยไม่ต้องห่วงว่าจะถอดยากนะคะ มันเป็นแม่เหล็กก็คือดึงออกมาตรงๆได้เลย แล้วก็ถอดง่าย ปึ๊บใส่ โอเคสำหรับตัวนี้นะคะสวิตช์นะคะ มีให้เลือกสองสีนะ หลังกล่องเขาจะแจ้งเลยว่ามีสีมี blue switch แล้วก็ red switch นะคะ ใครที่ชอบ red เสียงเงียบๆ ก็สามารถเลือกได้ หรือถ้าใครชอบแบบว่าเออเอาไปเล่นเกมอยากได้เสียงลั่นๆ ก็สามารถเลือก blue switch ได้เหมือนกันนะคะสำหรับตัวนี้นะสวิตช์ที่เขาให้มาจะบอกว่าแบรนด์ tsunami เนี่ยเขาจะให้ความคุ้มค่าอย่างหนึ่งของผู้บริโภค ก็คือ เรื่องของเอ่อยี่ห้อสวิชนะเดี๋ยวขอแกะให้นิดนึง คือตัวสวิชน่ะ ปกติแล้วอะคีย์บอร์ดราคาหลักร้อยอะจะเป็นสวิตช์จีนที่แบบ no name ไม่มียี่ห้ออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแบรนด์ tsunami เดี๋ยวซูมให้ลูกค้านิดนึงอ่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบรนด์ tsunami เนี่ยเขาจะให้เป็น Outemu นะคะ ซึ่งปกติแล้วอย่างที่เคยแจ้งไปในหลาย ๆ คลิปคือสวิตช์ของ Outemu เนี่ยมันจะราคาค่อนข้างสูงอ่าแต่ว่าเขาเอาใส่มาในคีย์บอร์ดราคา สี่ห้าร้อย เนาะสำหรับใครที่ซื้อไปก็จะได้รับความคุ้มค่าตรงนี้ เพราะว่าเขารองรับการกดถึง ห้าสิบ ล้านครั้งต่อปุ่มนะคะอ่ะโอเค และที่สำคัญตัวนี้ประกันให้ สอง ปีเต็มนะคะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหาก็สามารถส่งเคลมส่งซ่อมที่ tsunami ไทยแลนด์ได้เลยนะคะ โอเค อ่ะสำหรับตัวนี้นะ เอ่อเราจะไปดูโหมดไฟกันจะบอกว่าไฟเขามีทั้งหมด เอ่อสิบโหมดด้วยกัน โซนไฟเนี่ยมันจะมีทั้งหมด หก โซนแบบนี้นะ ก็คือเป็นไฟ fix สีแบบนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูโหมดไฟกันว่า โหมดไฟปรับตรงไหนอะไรยังไง เรามาดูโหมดไฟกันสำหรับโหมดไฟตัวนี้เห็นปะสีสวยมากสดมาก อันนี้คือเราลองปิดไฟสตูหรี่ลงนิดนึงนะคะสำหรับตัวนี้นะอย่างที่บอกนะเขามีให้ทั้งหมด สิบ โหมดไฟด้วยกัน ถึงแม้ว่าเขาจะแบ่งโซนมาให้แบบ หก โซนสำหรับตัวไฟนะ แต่เขาให้การปรับมาถึง สิบ โหมด ตัวนี้นะคะสามารถเพิ่มแสงลดแสงได้จากปุ่ม เอฟ เอ็น ลอลิง แล้วก็ เอฟ เอ็น บอใบไม้นะคะ เวลาลดแสงเราสามารถลดแสงได้จนถึงปิดไฟเลยนะอ่าแบบนี้นะคะ แล้วก็เพิ่มแสง เพิ่มแสงสุดจะอยู่ที่ประมาณนี้ จะบอกว่า สีไฟมันสวยมาก เออ มัน PASTEL มาก แล้วก็รู้สึกว่ามันฟุ้งฟิ้งมาก คือบางคนน่ะ ซื้อไปจะเคยเห็นว่าแบบคีย์บอร์ดตัวสั้นน่ะ แบบเออตัว compact แบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์แบบเนี้ย ไฟมันจะแบบสว่างจ้าแบบว่าเป็นสีแบบสีฉูดฉาดอะแต่ตัวเนี้ยสีมันจะออกแนวแบบ PASTEL แล้วก็แบบ modern มากอะเออ อ่ะ ต่อ เดี๋ยวเราจะปรับโหมดไฟไปให้แบบเร็วๆเลยนะคะ เพราะว่ามันกดง่ายมากคือ เอฟ เอ็น แล้วก็ backspace แค่นั้น แล้วก็ run ไฟไปทั้งหมด สิบ โหมดด้วยกัน อ่ะ เดี๋ยวลองปรับให้ให้ดูกันนะคะ สำหรับตัวนี้นะจริงๆแล้วในส่วนตัวนะคือ ชอบสีชมพูมากสุด เพราะว่า <laughs> มันฟุ้งฟิงอ่ะ เออ มันน่ารักนี่กะว่าเดี๋ยวจะเก็บไว้ใช้เองด้วยนะตัวหนึ่ง เพราะว่าส่วนตัวเป็นคนใช้ red switch นะคะ เพราะว่าเสียงมันเบากว่า แล้วเวลาเราทำงานร่วมกับคนอื่นมันก็จะไม่รบกวนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าถ้า blue switch ถ้าแบบเป็นสายเกมเมอร์อะไรเงี้ยอาจจะรู้สึกสะใจกว่าเนอะเวลากดอะไรอย่างงี้เนาะ เออ อ่ะแล้วแต่คนชอบนะคะสำหรับรุ่นนี้ก็มีมาให้เลือกทั้งสองสวิตช์เลย อ่ะโอเค สิบ โหมดนะคะ อย่างที่บอกเดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูปุ่มกดกันว่า red switch blue switch ต่างกันยังไง เราเคยรีวิวแล้วสำหรับเอ่อสวิตช์ความแตกต่างของสองสวิตช์นี้นะ แต่เราก็จะรีวิวอีก <laughs> เพราะว่าเพราะว่าตัวปุ่มกดเอ่อ red switch กับ blue switch มันมีความแตกต่างกันจริงๆ แล้วแต่ละคนก็ใช้งานไม่เหมือนกันสำหรับใครที่เลือกไม่ได้ซื้อไปสองตัวเลยไหม สองสวิตช์ไปเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูสวิตช์กันค่ะ สำหรับตัวสวิตช์นะคะ ตัวนี้เป็น blue switch นะ เราเอาสีดำออกมาให้ดู จริงๆจะบอกว่าดำขาวก็สวยนะ เรายังไม่เคยเห็นแบรนด์ไหนทำเอ่อคีย์บอร์ดดำขาวแบบนี้ แล้วเราก็เลยถูกอกถูกใจ แกะให้หน่อย ช่วยหน่อย อ่ะ โอเค เดี๋ยวขอแกะนิดนึง แกะสวิตช์ให้ดูนะคะ ตัวนี้จ่ายในราคา ห้าร้อย ตัวเนี้ย โอ๊ยลืมบอกราคาเลยอะตัวเนี้ย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาททั้งสองสวิตช์นะ ทั้ง red switch ทั้ง blue switch อ่ะแล้วแต่ชอบ แต่ว่าราคาเดียวกัน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า แต่จะบอกว่าจ่าย สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทได้คีย์บอร์ด compact ที่สามารถเอ่อถอดสายเป็นเอ่อ ยู เอส บี ซี แบบนี้ได้นะ แล้วก็ถอดหน้ากากได้ keycap มี สอง สีแบบนี้ แล้วก็สวิตช์เป็น Outemu คุ้มมากนะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เออ แจ้งก่อน แจ้งก่อนถึงความคุ้ม อ่ะ อันนี้นะคะเป็น blue switch นะ ซูมใกล้ๆนะคะ ตัวนี้นะ พอเป็น blue switch เอ่อ คอนเซปต์ของ blue switch เขาจะเป็นกดแล้วมันจะมีความรู้สึกเป็นสองจังหวะ แล้วก็จะเสียงดังมาก อ่ะ เดี๋ยวจะกดให้ดู อันนี้ลองพิมพ์งาน โอเค อ่ะ สำหรับตัวนี้นะ blue switch นะคะ ก็จะกดเสียงดังลั่นสะใจเหมือนเดิม แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดู red switch สำหรับ red switch นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะแกะ red switch ออกมาให้ดูนะ ด้วยเราชอบ อ่ะ มา ตัวนี้นะคะ red switch อย่างที่บอกนะ คุณคุณสมบัติของเขาคือกดแล้วเสียงมันจะเป็นแบบจังหวะเดียว แล้วที่สำคัญคือมันจะนุ่มมือกว่า มันจะนุ่มแบบ อืม นุ่มแบบยังไงอะนุ่มแบบมันไม่ค่อย มันไม่ค่อยขืนอะเวลาเรากดลงไป แล้วที่สำคัญคือมันจะเงียบ คือเวลาเราใช้ปุ่มยางอะได้ยินเสียงเมื่อกี้ใช่ปะ red มันจะแบบนุ่มๆหน่อย แต่จะบอกว่าเวลาเราใช้ปุ่มยางธรรมดาเนี่ย เวลาเรากดอะมันจะมีความแบบหนืดมือนิดนึง อืม แต่ว่าถ้าเป็น red switch อะคือกดแล้วมันจะไม่หนืดมืออะแล้วมันก็แบบเบากว่า blue ด้วย เออ ถ้าถ้าพิมพ์งานเราว่ามันก็โอเคนะ มันแบบอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ เออ แต่ใดๆสายเกมเมอร์เราก็ต้อง blue switch ใช่ไหมเอออ่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าใครเน้นพิมพ์งานหรือใช้แบบว่าอยู่กับเพื่อนร่วมงานกับชาวบ้านชาวช่องเขาอะไรอย่างเงี้ย red switch เราว่ามันก็ตอบโจทย์อยู่นะ อ่ะ โอเค หรือถ้าเกิดว่าใครเลือกไม่ได้ เออ ก็เอาไปสองตัว เพราะว่าสองตัวก็คือถูกมาก <laughs> แบงค์พันมีทอนนะ ถ้าจะซื้อสองตัว เออ อ่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ยู เอส บี เขาให้มาเป็น ยู เอส บี หัวสีทองแบบนี้นะคะ สายยาว หนึ่งจุดสอง เมตร แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าใครทำสายหายสามารถซื้อสายเองได้เนาะ เออ สามารถซื้อสายเองได้ตามเซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วไป <laughs> จะบอกว่าตัวเนี้ยเพราะว่าอะไรรู้ไหมความสะดวกของเขาคือมันเป็นอย่างที่เราบอกคือมันเป็น ยู เอส บี แล้วก็หัวอีกด้านหนึ่งของเขามันเป็น Type C แบบนี้ เออ หรือใครจะเอาสายมือถือของตัวเองมา มา มาเสียบก็ได้เหมือนกัน ปะ เออ อันนี้ก็คือเป็นหัวไทซีนะคะ อ่ะสำหรับตัวนี้นะคะมีวางจำหน่ายแล้วทุกช่องทางหลังจากดูรีวิวจบแล้ว ไม่ต้องไปซื้อที่อื่นนะ ให้ค่าเหนื่อยในการรีวิวนิดนึง เออ ซื้อที่เราเนี่ยแหละกำไรไม่ได้เยอะ ขายถูกมากสุดนะ อ่ะ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ ทั้งสองสวิตช์ Blue Switch Red Switch สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทั้งทุกสีราคาเดียวกันนะ แล้วก็ประกันแน่น ๆ เลย สอง ปีเต็ม ถ้าเกิดว่าใครอยากสั่งซื้อที่ไหนช่องทางไหนสะดวกช่องทางไหนไม่ว่าจะ Facebook Line Official เว็บไซต์ Shopee Lazada TikTok หรือแม้กระทั่งเว็บเอออะไรอีกวะ หมดยังวะ หมดแล้ว <laughs> มันเยอะจัดไง เออ ไปทุกช่องทางนะจ๊ะ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้รุ่นนี้ก็คือทักแอดมินเข้ามาได้เลยนะ ใน Facebook เราก็มีวางจำหน่ายนะคะ หลังจากดูคลิปจบแล้วกดอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะ ยังไงรอติดตามนะคะ คลิปหน้าจะมีอะไรสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ